กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะหารถเมือบ้านกลับบ้านปีใหม่นะมีรถขับกลับบ้านกันหรือยังขันยังบ่มีมาซื้อกับไอเสมกับเซลล์น้องในนะครับ
ค่ะ
นะมาเมื่อนี้มาเชิญชวนโปรโมชั่นครับนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ออกรถมื้อนี้ผ่อนปีหน้าเลยนะเริ่มผ่อนเดือนแรกกุมภาปี68นะรถไอเสมกับน้องในเตรียมเอาไว้นะว่าเป็นฝูงฟอร์ด อยากได้ฟอร์ดก็มาหาไอเสมอยากได้มิตซูไททันก็มาหาไอเสม อยากได้รีโวนะมีเป็นแถบได้เป็นฝูงส่วนออนิวในเตรียมไว้ประมาณ 200-300 คัน
ค่ะ
นะเห็นหลายว่าพ่อน้องออนิว
อันนี้ Smart Cab ตรงนั้นสี่ประตู
สเปซแคปออนิวเขาเรียกว่าสเปซแคป
สเปซแคป
มีผ่อน 5,000 6,000 นะลูกค้าก็สามารถมาเลือกเลยว่าไอเสมน้องในงบผ่อน 5,000 งบผ่อน 6,000 ไอเสมแบ่งเป็นโซนเป็นโซนให้เรียบร้อยแล้วนะอยากได้ตัวใหม่ๆรถป้ายแดง เพราะว่ารถป้ายแดงบ่มีรถให้ก็มาอุ่น4ประตูฟรีดาว นะ ออกเมื่อนี่ผ่อนผุ่นกุมภาปีนาแล้วค่อยปล่อยยึด <laughs> หยอก ออกฟรีดาวล้อแม็กให้อยากได้ท่ออยากได้ยางอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้รีแมปอยากได้เครื่องเดิมแจ้งมาได้ ผ่อนเริ่มต้น 4,000 5,000 ขึ้นกระบะมีเงินสดแสนกว่าบาทก็มี
ค่ะ
นะเก๋งบ่ฮอดแสนก็มี
มีค่ะ
ฟรีดาวทุกขั้นแต่ว่าคันพวกเก่าๆก็มันจะซื้อสด
ใช่ค่ะ
นะนี่รถหลายๆมากมายกายกองอันนี้ฝูงออนิวเตรียมฝูงรถคอกพุ่นมา
อยู่ด้านหลัง
ฝูงรถคอก รถคอกก็มีทั้งรีโว 2.4 รีโว 2.8 ออนิว 1,900 ออนิว 3,000 มีถึงปี 2024 เลย นะเฉพาะฝูงออนิวนี่โอ้ 3-4 แถวย่าง3มือก็บ่เบิด
ใช่เหรอคะ
ย่าง3มือบ่เบิดก็ย่างวนไปวนมาแล้วเนาะ <laughs> ผู้ใดหารถเมือบ้านปีใหม่อยู่ต้องมาตำกับไอ้เสมเลยครับนี่หัวเดียวมีเป็นแถว
<laughs>
เห็นคันนั้นบ่
ไหนไม่เห็นค่ะ
ปี 2024 ได้นี่ เดี๋ยวใส่แม็กใส่ยางใส่เพลาร้อยให้คันที่2อ่ะปี 2024นะหุ่นรถคอกมีเป็นแถวโชค4ต้นโชค6ต้นเพลาร้อยเป็นล้อกระทะเพลาร้อยเป็นล้อแม็กจัดให้ได้หมดครับ
ไหนคะ อ๋อ
นะส่วนมูนี่กระบะแสนกว่าบาท
ด้านหลัง
ด้านหลังกระบะแสนกว่าบาท เก๋งแสนกว่าบาทไอ้7ที่นั่งไอ้ อันนั้นก็แสนกว่าบาทไฟข้าวหลามก็แสนกว่าบาท
ดราก้อนเหรอคะ
ดากอนก็แสนกว่าบาทเชฟตาหวานก็แสนกว่าบาทรถบ่ฮอดแสนก็มีข้างหลัง นะ
คันแดงขายไหมคะ
คันแดงก็ขายติดไฟแนนซ์อยู่300,000นะผู้ใดจะซื้อ <laughs> อ้าวนี่ครับประมาณนี้แล้วก็พวกเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้พวกออนิวมีเกียร์ออโต้มีทั้ง4ประตูตัว Z ตัว X Series ออโต้ นะ ตัว ZP สีส้มออโต้
ออโต้
นะมาเบิ่งโซนพี่มีอย่างเนี้ย นะพวกยีราฟแคะผ่อน 8,000 นะพวก All New ผ่อนเดือนละ6,000นะแล้วก็มีพวกมิวออก MU-X นะ MU-X ก็มี นะตัวเตี้ยตัวเตี้ยแต่งซิ่งงามๆนี่สีขาวตัว
ตัดขอบด้วย
Z พี่ตัว Z
ใช่
รีโวก็มี นะมาเบิ่งพวกโซนรถเก๋งอเมร่าผ่อน3-4 พันแยกโซนให้กระบะพวก MG ผ่อน5,000
อันนี้ซีวิก
ซีวิกมี FC FK นะ FC นะยาริสผ่อน5,000ซิตี้ 1.0 เทอร์โบ นะเก๋งขนาดกลางเก๋งขนาดใหญ่นะเอาติดเครื่อง1,600เครื่อง1,800แคมเบอรี่ นะแล้วก็รถครอบครัว นะเอ็กเพนเดอร์นะเมื่อกี้นี้มีลูกค้ามาเบิ้ง นะลงคลิปไป
ลูกค้าเอายังคะ
เมื่อวันก่อนลูกค้านำมาจากจันทบุรีนะคันนี้มีจอด้วย นะแล้วก็ MG ผ่อน5,000สบอกสวิฟแล้วก็กระบะซิ่งเงินสดแสนกว่าบาท200,000กว่าบาท นะก็เตรียมรถมาให้พี่น้องมากมายไกลกองครับกับโปรโมชั่นในช่วงปีใหม่นี่
ค่ะ
นะออกมือนี่ย้ำอีกที่ผ่อนปีหน้า
ผ่อนปีหน้าค่ะ
นะเริ่มผ่อนเดือนแรกเดือน
เดือนกุมภาค่ะ
กุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วครับพี่น้องพี่น้องสบายใจได้นะได้โบนัส นะได้โบนัสลงงานหรือว่าได้โบนัสจากนายจ้างเก็บเงินไว้ไปเที่ยวเมื่อบ้านปีใหม่ตามสบายใจเลยมาหาไอ้เสมรถทุกคันเริ่มต้นฟรีดาว
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยเหนืออีสานกลางใต้เฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน นะบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะแล้วก็ นะแล้วก็โปรโมชั่น นะออกมื้อนี้ผ่อนพุ่นเลยปีหน้ากุมภาพันธ์นะน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้บ่
เปลี่ยนถ่ายให้ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหารถเมื่อบ้านในช่วงปีใหม่นี่หิบเฝ้ามาจับมาจองหิบเฝ้ามาเฮ็ดสัญญาสมมติว่าจะกลับบ้านวันที่30ธันวา28ธันวา29ธันวาหรือว่าไปปลายเดือนจะปีใหม่
ค่ะ
ต้องมาเริ่มเฮ็ดสัญญาเริ่มแต่มื้อนี้เลยสมมติไอ้เสมครับน้องนายครับจะเอาคันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ผ่อน 7,000 จะเอาคันนี้ครับผ่อน5,000เฮ็ดสัญญาให้ผ่าน นะพอใกล้จะฮอดเมื่อบ้านปีใหม่โทรมาหาเลยบอกเอารถมาส่งแน่เดี๋ยวจะเมื่อบ้านแล้ว นะบ่แม่นว่าวันที่30 31นะค่อยจะโทรมาเอารถมาส่งเลยเด้อมันบ่นะยังบ่เฮ็ดสัญญามันจิบ่ทันนะครับเพราะว่าช่วงใกล้จะปีใหม่ ธนาคารเขาจะหยุดก่อนล่วงหน้าประมาณ5 มื้อมันจะบ่สามารถเฮ็ดสัญญาออนไลน์หรือว่าเฮ็ดสัญญาหน้าบ้านได้ถึงเฮ็ดไปผลอนุมัติก็จะบ่รู้เรื่องนะลูกค้าหลายคนที่วางแผนกำลังออกรถต้องรีบเฮ็ดสัญญาให้อนุมัติก่อนสิ้นปีนะครับส่วนผ่านแล้วจะรับมือใดนั้นเรื่องของเจ้าปัญหาของข่อยเดี๋ยวจะหาข่อยจะหาวิธีส่งเองนะแต่เจ้าต้องวางแผนในการออกรถต้องรีบเฮ็ดสัญญาก่อน นะเฮ็ดสัญญาล่วงหน้าผ่านรับมือใดค่อยแจ้ง อีกที่โอเคยัง
โอเคค่ะ
ตื่นยัง
<laughs> ตื่น
นะฝากพี่น้องครับกับโปรโมชั่นช่วงปีใหม่นี้นะครับนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยเมื่อนี้ไอเสียมกับเซลล์น้องในคนสวยไปแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ